สวัสดีวัยรุ่น FC โบบะทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้จะเป็นแมตช์ระหว่าง เชลซีปะทะลิเวอร์พูลโอ้โห มาแผนนี้อีกแล้ว เจาะยากนะครับแผนนี้ ลิเวอร์พูลเล่น สี่ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นั่นแหละครับ ในเกมนี้เขาเขียนอย่างนั้น เขียนว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นในวินนิ่งเขาเขียน สี่ สี่ สอง เราจะบุกจากซ้ายไปขวา เปลี่ยนสีเสื้อดูด้วยว่า จะเฮงไหม ตอเลสกระชากไปแล้ว พี่เจิดปัน โอ้โห เป็นยังไง ให้เกียรติทีมเก่าด้วย อย่าดีใจเยอะ เอ้ย อย่าดีใจเยอะ <laughs> สองประสานจากเด็กเก่าลิเวอร์พูล ตอเลสและพี่เจิด โดนแล้วเอาเรื่อง ของเขา โอ วี อาร์ แค่ร้อยหนึ่งนะครับ ไม่หนีผมมาก เพราะฉะนั้นทีมผมไม่น่าจะเอ๋ออะไร น่าจะเล่นได้แบบ สบายสบายหน่อย กองหลังว่าพองหวังว่าไม่เอ๋อนะ เอ้ยแต่ว่ามึนๆแล้ว แล้วบอกไม่เอ๋อเอ้ยยาได้อยู่ สู้เขาทาเกชิ อย่ายืนมึน อย่าวิ่งชนกันเองพอ ขอแค่นั้น อ่ะ ว่าแล้วไง เอาโห เป็นยังไงครับ เบาไป เบาไป เดี๋ยวส่งให้เขายิงอีกว่า <laughs> อาทิตย์ซาร่านี่เรา นี่มันลิเวอร์พูลสาขาสองมาวันนี้ทีมผม มงคือหลังเอาไม่มงเอากูว่าแล้ว <laughs> โอ้รีบเลยไม่ดูหน่อยเหรอ ผมจะดูว่ามันเป็นยังไงอาการ คาร์ลอส <laughs> โอ้โห ตรงนี้หน้ามงคืนหลังไปนะครับ ตัวเตี้ยอีก คิดว่าต้องเปลี่ยนนะ หากล้องหลังสูงๆหน่อยดีกว่า ริเบอรี่ คาร์ลอส สายดัน สายเติมนะครับ เติมแล้วลงไม่ทันด้วย ซาร่าตอเลส เห็นโล่งๆโรนัลดินโญ่ปั่นติด ริเบอรี่ ตัดเข้ากลางติดบล็อกอีก โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โรนัลดินโญ่สับหลอก มาที่ปีโร่ มาที่ตอเลสคืนมา เอาชนจานเป่าเลยจาน เออ เฮ้ย อยู่ในกรอบเขตโทษ โอ้โห จุดโทษเลย ลูกนี้ อะไรก็เป็นใจไปหมดแล้วเกือบไปเข้า ยิง โกก็พุ่งมาถูกทางกันด้วย เกือบไปแล้ว ตอเลส เอาละครับ สองนักเตะยิงทีมเก่าไปแล้ว ตอเรสกับเจิด เฮ้ย เหลือพี่บังว่ะ บังมู บังซา บังซา บังซายังไม่ยิง เอามาแทนลาพินย่านะครับ ลองดู ถือว่าดีเหมือนกันนะ ดีกว่าลาพินย่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ stat ดีกว่า แต่เท่าที่ผมเล่นก็ ก็น่าจะดีกว่ามั้ง ไม่รู้เลย ผมเห็น balance ดีอะ ชิปมาลูกนี้ หลุดไหมเนี่ย ปั่นโค้งๆนี้กะว่าจะยิงยัดซะหน่อยไม่เอาแล้ว ยิงยัดชอบเซฟได้อะเกมเนี้ย อีกอย่างไม่ใช่เท้าถนัดด้วยนะครับ ถ้าไม่ปั่นอาจจะยิงเหินออก เท้าถนัดแค่สี่เอง เท้าซ้าย เอาว่ะ สองเม็ดแล้วมีลุ้นแฮตทริกนะครับ ตอเรส ชิปมาอย่างสวยอะ ผมกดรอเลยเมื่อกี้เนี่ย
Denied.
ไวมากครับ ตอเรส เอาหลุด เออ โห ตุลามกลับมาล้วงทัน บังซามาที่โรนัลดินโญ่จะชิปอีกแล้ว ลูกนี้ไม่ได้ครับ เขารู้ทันแล้ว รู้มุกเราแล้วว่าท่านผู้ชม เราต้องเปลี่ยนแล้ว ต้องเปลี่ยนลูกเล่นใหม่แล้ว โรนัลดินโญ่ เลเบอรี่ ชิปอีกรอบด้วยวะ ติดใจ ไม่ได้แล้ว กองหลังรู้แล้ว กระชากดีล่ะ โอ้โห จี๊ด จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด ยิงแบบนิ่มๆ แฮตทริกไปแล้ว โอ้โห ไปจัดกันได้ ไปตำกันได้ตอนเลส เม็ดส้มแค่สองร้อยกว่าล้าน ถูกเหลือเชื่อ นี่ผมได้เล่นโล้นทองคำนะ ผมว่าแม่งน่าจะมันกว่านี้เยอะ <laughs> น่าจะพิวกว่านี้เยอะ โรนัลโด อาร์ เก้า อ่ะ เป็นไง เซฟ ลูกนี้ต้องเซฟเหรอ โอ้โห เอ้ย ย่า ส่งอย่างนี้ เกือบไปแล้วมึง ติดเล่นอีกแล้ว ติดชะล่าใจไม่ใช่ติดเล่น ประมาทไม่ใช่เออ นั่นแหละประมาท หรือไปดีลากยาวๆ จัดเข้ากลาง ลองซิล่า คาร์ลอสสายเติมบอกแล้วไงเติมแล้ว ลงไม่ทัน <laughs> แต่ว่าลูกนี้ถ้ายิงครับ นี่ขนาดยิงเท้าขวาเนี่ย ลูกค่อยๆย้อยเข้าอ่ะท่านผู้ชม ที่ยิงแรงๆไม่เข้านะเกมนี้ อ๋อกองหลังบังนะครับ ยิงลอดขาไป
Okay. Yeah.
ผู้รักษาประตูเลยมองไม่เห็นนี่เอง นาทีที่แปดสิบห้าแล้ว ยิงกันมันมากนะครับคู่นี้ เอาหลุด ออกมาเซฟไม่ได้แล้ว เอาเขาไม่ดูด้วย นาทีที่แปดสิบเก้า เก้าสิบแล้ว ทดกี่นาทีอ่ะ เฮ้ยไม่ทดเลยเหรอ โอ้โห ไวมาก ไม่มีเจ็บเหรอเกมนี้ ไม่มีฟาวล์เหรอ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับ ผมยิงเจ็ดเข้ากรอบหกเป็นประตูห้าของเขายิงสี่เข้ากรอบสี่เป็นประตูสองครองบอล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแม่นยำในการส่ง แปดสิบหก ต่อ เก้าสิบ โอ้โห ผมส่งไม่แม่นนี่หว่า ฟาวล์อย่างละหนึ่ง แต่จานไม่ทดเวลาล่ะ ล้ำหน้าไม่มีนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ